Self Test ATK เนี่ยครับมาใส่ไว้ใน H4U ท่านก็สามารถเปิดแอปพลิเคชันในชื่อของท่าน รหัสของท่าน ท่านก็จะเห็นข้อมูลเลยว่าท่านตรวจ RT-PCR เมื่อไหร่บ้าง ผลเป็นยังไง ท่านตรวจ ATK เมื่อไหร่บ้างผลเป็นยังไง อันนี้มันจะเป็นข้อมูล ดิจิทัลทางด้านสุขภาพของตัวเองเลย เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถทำได้ฮะ ก็จะทำให้ข้อมูล โควิด-19 ของประเทศเนี่ยเป็นข้อมูลที่ครอบคลุมสมบูรณ์ได้จริง แล้วเราก็จะรู้สถานการณ์จริงของประเทศครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพ การแพทย์ การแพทย์แผนไทย และสมุนไพรกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับ เพื่อที่จะช่วยกันเผยแพร่เรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมหมอพิเชฐรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ แล้วก็เลขาธิการสมาคมเวชกรรมไทย ผมก็เป็นทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ
เรื่องโควิด-19 ในประเทศเราตอนนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์การสุ่มสำรวจแยกสายพันธุ์ย่อยโอไมครอนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ 16-22 กรกฎาคมตอนนี้ก็จะพบว่าโอไมครอน BA.1 ก็จะ 1.1% BA.2 ก็ 30.6% แล้ว BA.4 BA.5 เนี่ยรวมกันก็ 68.4% เข้าไปแล้วนั่นแสดงว่า BA.4.5 เนี่ยก็จะเป็นสายพันธุ์ที่มีจำนวนมากขึ้นมีสัดส่วนที่มากขึ้น แล้วพอแยกระหว่าง BA.4 กับ BA.5 ก็พบว่า BA.4 แค่ 24.37% แต่เป็น BA.5 โอไมครอนถึง 75.63% นะครับ ในส่วนของเชื้อกลายพันธุ์ตัวที่เป็น BA.2.75 ตอนนี้ก็มีการพบในประเทศไทยมีการกลายพันธุ์ 9 ตำแหน่ง ที่เพิ่มมาจาก BA.2 แต่ก็แต่ละจุดกลายพันธุ์มันก็ไม่ได้มีผลกระทบมาก แต่การเปลี่ยนแปลงพร้อมกันถึง 9 ตำแหน่งก็ทำให้เป็นที่จับตามองว่าเป็น Lineage Under Monitoring LUM โอไมครอนนี่เป็น VOC นะ Variant of Concern อยู่แล้ว ส่วนสายพันธุ์ BA.2.75 ก็ถือเป็นสายพันธุ์ที่ต้องจับตามองเช่นกันเป็น Lineage Under Monitoring สำหรับเรื่องวัคซีนนะครับ ผู้ที่ได้รับวัคซีน 3 เข็มก็จะมีภูมิคุ้มกันต่อไวรัสโอมิครอน BA.5 ลดลง แต่ก็ยังป้องกันการติดเชื้อที่รุนแรงได้ ก็มีข้อแนะนำว่าผู้ที่ได้รับวัคซีน 3 เข็มนะโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงควรได้รับเข็ม 4 เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันต่อไวรัสโอมิครอน BA.5 ซึ่งจะลดการติดเชื้อและลดความรุนแรงของโรคลงได้
คือในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยก็จะมียาที่ใช้กันหลายตัวอยู่นะครับ เช่นฟาวิพิลาเวีย โมนูพิลาเวีย แพคโลวิด จะมีการนำเอาภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปที่ได้จากคนที่ติดเชื้อเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะมีการใช้ด้วย แล้วก็ในส่วนของวัคซีน ตอนนี้ก็มีการฉีดวัคซีนโดย การเน้นให้มีการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็ม3เข็ม4นะครับอันนี้ผมคิดว่าการดูแลรักษาตัวเองการป้องกันตัวเองก็ยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เรื่องของการสวมหน้ากาก ผ้าหรือหน้ากากอนามัยนะสำหรับที่จะออกไปสู่พื้นที่ชุมชนต่างๆนะสถิติต่างๆที่บอกว่าตอนนี้จำนวนที่รายงานโดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีน้อยกว่าที่เป็นจริงก็ยังไงก็น้อยกว่าที่เป็นจริงครับเพราะว่าหลายคนที่ติดเชื้อโควิด-19 นะโดยการตรวจจาก ATK แล้วก็ดูแลรักษาตัวเองซื้อยากินเองบ้างอยู่กับบ้านบ้างแล้วไม่ได้เข้าสู่ระบบการรักษาแล้วก็ไม่ได้มีการนำเข้า ข้อมูลของการรักษาเข้าไว้ในระบบข้อมูลโควิด-19 ของประเทศยังไงมันก็จะ ปริมาณมันก็หายไปอยู่แล้วนะครับคือถ้าตรงนี้ถ้าจะทำได้ก็คือมันจะมีแอปพลิเคชันอันหนึ่งนะครับที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ทำไว้ซึ่งผมเองก็เป็นคนดูแลระบบนี้อยู่นะเป็นระบบที่เรียกว่า ระบบ Colab ระบบ Colab เนี่ยจะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลผลตรวจทางห้องปฏิบัติการทั้งการตรวจโดยวิธี RT-PCR และการตรวจโดยวิธี ATK ไว้ซึ่งการนำเข้าเนี่ยก็จะมีอยู่2ช่องทางการนำเข้าข้อมูล RT-PCR ก็จะเป็นการนำเข้าโดยข้อมูลจากห้องปฏิบัติการที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็จะมีการนำเข้าข้อมูลหลังจากที่มีการตรวจ แล้วก็พบว่ามีข้อมูลบวกหรือลบนะฮะก็ตามเนี่ยเขาก็จะนำข้อมูลการตรวจเนี่ยเข้ามาสู่ระบบฐานข้อมูล Colab นะฮะที่ผมกับทีมดูแลอยู่ได้กับอีก channel หนึ่งก็คือการตรวจโดย ATK เนี่ยการตรวจโดย ATK เนี่ย ก็สามารถที่จะนำเข้าโดยสถานพยาบาลทุกแห่ง นะฮะสถานพยาบาลทุกแห่งไม่ว่าภาครัฐเอกชนสามารถที่จะนำเข้าข้อมูลเข้าระบบ Colab ได้ ผ่านทางการคีย์ข้อมูลลงไป นั้นสถานพยาบาลไหนเนี่ยสมัครเข้ามาขอใช้ ระบบ Colab ก็สามารถจะคีย์ข้อมูลเข้าไปได้แต่ในความเป็นจริงเราก็พบว่าคนส่วนใหญ่ที่ตอนนี้อาจจะไม่ได้ไปตรวจ ATK หรือ RT-PCR ที่โรงพยาบาลฮะก็ตรวจที่ไหนก็ตรวจที่บ้านตัวเองตรวจปุ๊บขึ้น1ขีดก็โอเคปลอดภัยขึ้น2ขีดนะก็ถือว่าติดเชื้อปุ๊บบางท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรกินยาอยู่กับบ้านก็ได้บางคนก็เข้าสู่ระบบการรักษาของสถานพยาบาลเขาก็จะให้ยามากินแบบผู้ป่วยนอกมาอยู่ที่บ้านหรือบางคนอาจจะได้เข้าโรงพยาบาลแต่ถ้าเข้าโรงพยาบาลมีการตรวจข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกนำเข้ามาอยู่ในระบบฐานข้อมูล Colab หรือระบบฐานข้อมูลโควิด-19 ของประเทศได้แต่ถ้าไม่นำเข้าตรงนี้ปุ๊บมันก็จะไม่มีข้อมูลตรงนี้มันก็จะหายไปที่เราบ่นๆว่าเฮ้ยข้อมูลมันน้อยกว่าความเป็นจริงไหมเนี่ยแต่มันมีทางหนึ่งฮะที่เราจะช่วยกันได้ว่าทำไงให้ประเทศเราเนี่ยมีฐานข้อมูลของโรคโควิด-19 ครอบคลุมสมบูรณ์มากที่สุดมันมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งครับแอปพลิเคชันตัวนี้ชื่อว่า H4U ตัว H นะครับแล้วก็เลข4แล้วก็ตัว U ครับ H4U หรือมาจากคำว่า Health for You นั่นเองนะฮะเป็น แอปพลิเคชันที่ถูกเขียนขึ้นโดยทีมงานของศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้เขียนขึ้นมาแล้วก็เอามาเปิดให้พี่น้องประชาชนทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ความจุความจำก็ไม่ได้เยอะอะไรไม่เปลืองอะไรนะครับพอท่านดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะฮะท่านก็จะมีฐานเหมือนแฟ้มข้อมูลส่วนตัวของท่านเองในอนาคตเนี่ยเราก็จะใช้แฟ้มข้อมูลนี้เป็นแฟ้มคล้ายๆแฟ้มผู้ป่วยนอกแฟ้มสุขภาพเป็น Digital Health Record ของตัวเองได้นะครับแล้วก็ตัวแอปพลิเคชัน H4U เนี่ยมันต่อเชื่อมมายัง ฐานข้อมูลโควิด-19 ที่เรียกว่าระบบ Colab ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็ข้อมูลตรงนี้จะถูกนำเผยแพร่บนแดชบอร์ดบนกระดานข้อมูลแล้วก็กรมต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้เชื่อมต่อไปยังโรงพยาบาลที่เรียกได้ว่าระบบโควอร์ดนะวอร์ดก็คือการ ดูแลผู้ป่วยแบบผู้ป่วยในนะครับสามารถเชื่อมตรงนี้ไปได้ทีนี้การลงข้อมูลใน H4U นี่แหละครับจะเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้เรามีฐานข้อมูลโควิด-19 ได้ครอบคลุมมากที่สุดเพราะว่า ชาวบ้านทุกคนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนลงแอปพลิเคชันนี้ไว้ในมือถือตัวเองปุ๊บนะครับพอตรวจปุ๊บท่านก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็เอาลงใน H4U เลยครับท่านทำด้วยตัวเองนะครับปุ๊บข้อมูลมันก็จะขึ้นแล้วก็จะมีข้อมูลให้ท่านเปิดดูได้ประวัติของท่านท่านตรวจมาเมื่อไหร่ยังไงฮะตัวท่านเองก็ดูได้ข้อมูลท่านก็จะไม่หายไปไม่ลืมนะครับส่วนตรวจ ATK เนี่ยครับจะสำคัญที่จะใช้ตรงนี้ได้ส่วนตรวจ RT-PCR ไม่ต้องครับ RT-PCR โรงพยาบาลที่ตรวจเขาก็จะคีย์ข้อมูลเข้าไปสู่ระบบท่านก็สามารถเปิดแอปพลิเคชันในชื่อของท่าน รหัสของท่าน ท่านก็จะเห็นข้อมูลเลยว่าท่านตรวจ RT-PCR เมื่อไหร่บ้างผลเป็นยังไงท่านตรวจ ATK เมื่อไหร่บ้างผลเป็นยังไงเพราะบางท่านตรวจไปตรวจไปตรวจไปแล้วก็ลืมลืมลืมไม่รู้ว่าตรวจเมื่อไหร่พออันนี้มันจะเป็นข้อมูล ดิจิทัลทางด้านสุขภาพของตัวเองเลยที่จะเก็บไว้เลยว่าท่านตรวจยังไงบ้างเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถทำได้ฮะนั้นเราไม่ต้องไปว่าใครเลยว่าเป็นแล้วไม่บอกอะไรเงี้ยท่านสามารถที่จะลงข้อมูลตรงนี้ได้ก็จะทำให้ข้อมูลโควิด-19 ของประเทศเนี่ยเป็นข้อมูลที่ครอบคลุมสมบูรณ์ได้จริงแล้วเราก็จะรู้สถานการณ์จริงของประเทศครับผมก็คิดว่าตรงนี้ครับเชิญชวนนะครับว่าเราน่าจะเอาส่วนที่เป็นผลแลบที่เราตรวจ ATK ด้วยตัวเองที่เรียกว่า Self Test ATK นะตอนนี้ทุกคนก็ตรวจเป็นหมดนะเอา Self Test ATK เนี่ยครับมาใส่ไว้ในตรงนี้เลยครับแล้วตรงนั้นนะครับท่านก็จะสามารถช่วยให้ข้อมูลคนไข้โควิด-19 ของประเทศเรามีความพร้อมสมบูรณ์ได้นะครับท่านเข้าไปเลยฮะท่านเข้าไปที่ App Store นะครับถ้าท่านนะเข้าไปที่ App Store ปุ๊บท่านก็หาคำว่า H4 แล้วก็ U นะ H4U นะเข้าไป H4U นะเสร็จแล้วท่านก็ install เลยครับดาวน์โหลดปุ๊บนะ install เข้าไปในเครื่องท่านปุ๊บท่านก็จะกรอกข้อมูลใช้นู่นใช้นี่คนอื่นก็จะเข้าไปดูข้อมูลของท่านไม่ได้นะมันเป็นข้อมูลส่วนตัวของท่านเองแต่ข้อมูลที่เกี่ยวกับโควิด-19 ที่ท่านบันทึกลงไปทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งท่านก็สามารถกลับมาดูย้อนหลังได้แล้วระบบนี้ยังเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลวัคซีนอีกนะท่านก็มาดูอ้อท่านฉีดวัคซีนไป กี่เข็มฉีดเมื่อไหร่บ้างฉีดที่ไหนบ้างท่านก็สามารถดูจากแอปพลิเคชัน H4U ของท่านได้เองเห็นไหมข้อนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับที่อยากจะให้พี่น้องคนไทยทุกคนลองเอาแอปพลิเคชัน H4U เนี่ยดาวน์โหลดไปใช้แล้วก็ช่วยกันกรอกข้อมูลการตรวจ ATK จะตรวจแล้วบวกหรือตรวจแล้วลบท่านก็กรอกไปเลยฮะถ้าท่านตรวจแล้วลบท่านก็สามารถเอาผลตรงนี้จากแอปพลิเคชัน H4U เนี่ยเอาผลตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้เลยไปยื่นให้คนดูว่านี่ไงผมตรวจวันนั้นวันนี้ผลเป็นอย่างนี้แล้วก็วัคซีนผมฉีดมาแล้วกี่เข็มเห็นไหมวันไหนฉีดที่ไหนก็ดูได้จากแอปพลิเคชัน H4U นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองซึ่งจะมีข้อมูลฐานข้อมูลแฟ้มข้อมูลสุขภาพของตัวเองในขณะเดียวกันก็เป็นประโยชน์กับประเทศเป็นประโยชน์กับฝ่ายที่จะทำหน้าที่ควบคุมป้องกันโรคหรือวางแผนในการรับมือกับ COVID-19 เนี่ยก็สามารถที่จะ นำส่วนนี้ไปใช้ประโยชน์ในการรับมือกับโรคโควิด-19 ได้ว่าสถานการณ์จริงนะวันนี้มันเป็นยังไงกันแน่ที่บอกว่า ของจริงเนี่ยมันมากกว่าประมาณ5เท่า10เท่าเนี่ยมันจริงหรือเปล่างั้นถ้าทุกคนมีแอปพลิเคชัน H4U แล้วตรวจ ATK เมื่อไหร่ ท่านตรวจเมื่อไหร่จะบวกหรือลบท่านลงไว้ปุ๊บเราก็จะเห็นว่าอ๋อประเทศไทยนี่มีการตรวจคัดกรองจำนวนเยอะเลยนะจำนวนเยอะเลยแล้วก็ข้อมูลที่ตรวจทั้งหมดก็จะรู้ว่าโอ้โห ถ้าใครจะมาว่าเอ้ยประเทศไทยเราตรวจน้อยใช่ไหมล่ะมันถึงไม่ค่อยเจอไม่ใช่เราตรวจเยอะนี่ไงเรามีข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูล Colab เพราะพี่น้องประชาชนทุกคนตรวจ แล้วก็จะบวกจะลบก็เอาลงตรวจก็ลบเอาลงเราก็จะมีจำนวนตรวจเยอะนะครับก็หมายถึงว่าประเทศนี้มีการคัดกรองเยอะแล้วก็เคสที่บวกหรือ ATK ที่บวกเนี่ย เราก็สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้ในการวางแผนเตรียมเรื่องยาเตรียมเรื่องวัคซีนเตรียมเรื่องการเตียงคนไข้เตรียมเรื่องการดูแลรักษาการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆเพื่อจะดูสถานการณ์จริงได้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับประเทศเราแล้วก็ไม่ได้เรื่องเหลือบากกว่าแรงนะครับที่พี่น้องคนไทยทุกคนจะใส่ใจที่จะลงแอปพลิเคชัน H4U นะฮะ H4U ลงปุ๊บนะข้อมูลที่เกี่ยวกับท่านก็จะดึงมาที่เกี่ยวกับ COVID-19 ที่ท่านเคยมีอยู่นะมันจะเข้ามาให้ท่านได้เห็นเลยท่านก็จะดูจากในนี้ได้เลยนะทั้งวัคซีนทั้งการตรวจ ATK RT PCR เห็นไหมครับว่าตรงนี้มีประโยชน์สำหรับตัวเราและมีประโยชน์สำหรับประเทศเรา ฝากนะครับว่าเชิญชวนนะฮะให้พี่น้องประชาชนคนไทย โหลดแอปพลิเคชัน H4U ซึ่งดูแลโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นคนคิดเป็นคนดูแลเป็นคนควบคุมกำกับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มีความเป็นส่วนตัวมีมาตรฐานพอที่จะ ไม่ข้อมูลไม่ได้ถูก ภาคเอกชนถูกภาคนู่นภาคนี่ใครจะเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้มันอยู่ในการดูแลของกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งส่วนนี้ผมเองก็มีส่วนที่จะดูแลในฐานข้อมูลที่เกี่ยวกับ COVID-19 ด้วยก็จะทำให้เรามีข้อมูลที่ครอบคลุมครบถ้วนและก็สามารถใช้ในการวางแผนรับมือได้ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่วยกันแชร์นะครับเผื่อคนลง H4U เยอะๆนะครับประเทศชาติจะได้รู้ว่าโอ้วันนี้เรามีคนติดเชื้อเท่านั้นเท่านี้ตรงกับความเป็นจริงเนี่ยครับก็จะเป็นประโยชน์มากเลยคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ